Feel โคตรดีเลย โอ้ feel คล้ายๆหมู่บ้านล่องกล้าเลยนะเนี่ย วัดป่าภูทับเบิก โอ้ข้างบนนี้ใหญ่โตมากเลยอะถ้าจะมาเดินเที่ยววัดภูทับเบิกเนี่ยต้องมีเวลาเหมือนกันนะ ตรงนี้เหมือนเป็นลานเศรษฐกิจชุมชนครับ ที่พักบ้าน ชมดาวนะครับ มีระเบียงส่วนตัวด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องเรา โอ้มีถังดับเพลิงอยู่หน้าห้องเลย อันนี้ระเบียงส่วนตัวของห้องเรา อันนี้ที่พัก ไม่มีแอร์มีแต่พัดลม เพราะว่าที่นี่มันเย็นอยู่แล้วไง ครับบ้านชมดาว ผมจองที่นี่เพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาจะให้ระเบียงส่วนตัวด้วยนะ อันนี้เป็นระเบียงส่วนตัวห้องผมครับ แล้วดูวิวสิ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะ ไม่ร้อนเลยครับ นี่ย้อนแสงนิดๆนะ วิวดีมากเลย แล้วก็มีลมครับ บ้านนู้นก็จะหลังใหญ่หน่อย ระเบียงเขาก็จะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นหลังเท่าเราครับ แล้วเราลากโต๊ะเก้าอี้ตรงนั้นมาตั้งได้ด้วยนะ ที่นี่เขาก็จะสั่งมีบริการหมูกระทะด้วยครับ 400 บาท <laughs> สั่งมาทานได้นะ ก็ทานหมูกระทะแล้วก็ชมวิวกัน ตอนกลางคืน โห นี่เห็นไอหมอกจางๆนะ ไม่ใช่ควันนะ อันนี้หมอกของจริงครับ อากาศดีมากเลย ที่พักในช่วงเวลานี้เดือนพคก็ยังเงียบสงบนะ ตอนนี้มันยังไม่ใช่เป็นช่วง high season ของเขานะ ถ้าเป็นช่วง high season เขาบอกว่าแถวนี้จะแออัดมาก จะอยู่ในช่วงเดือนตุลานะครับ แต่คุยกับ คุณพี่เจ้าของ ห้องพักเนี่ยนะครับ บ้านชมดาวเนี่ยนะ เขาบอกว่า ช่วงที่คนจะเยอะและแออัดมากอาจจะเป็นช่วงเดือนตุลา เขาก็จะเชียร์บอกว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่จริงๆอะอยากให้มาสักแบบ ปลายมิถุนากรกฎากันยาเนี่ยกำลังดี เพราะว่ามันจะยังไม่ค่อยแออัดมากครับ แล้วอากาศดีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงตุลาเขาเล่าให้ฟัง บอกว่าเนี่ยโหรถมันจะติดตรงนี้เยอะมาก เพราะคนมันจะมาที่นี่เยอะมาก แล้วที่นี่จะเต็มช่วงเวลาเดียวเลย ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณนั้นครับ ซึ่งมันจะแออัดมาก แล้วคนก็จะแย่งกันกินแย่งกันใช้นะ เขาบอกว่าใครมาช่วงนั้นก็ต้องทำใจ เพราะว่ามีโอกาสที่รถจะติดบนเนี้ย ติดบนเนี่ยบนภูทับเบิกเลยเนี่ยสูงมากๆครับ ก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวภูทับเบิกก็ดูจังหวะดีๆแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นช่วงปลายมิถุนาน่าจะเริ่มมาเที่ยวได้ละ เพราะตอนนั้นมันจะเป็นแบบฤดูฝนค่อนข้างเต็มตัวละ นี่นะครับเจ้าของหอพักเขาให้มอเตอร์ไซค์เล็กยืมสำหรับขี่ท่องเที่ยวที่นี่นะ ที่นี่นี่เจ้าของเขาเป็นกันเองมากเลยนะครับบ้านชมดาวนะใครมาพักก็มาพักที่พี่เขาได้นะเขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะเป็นข้าวต้มครับแล้วก็จริงๆเขาเคยมีกาแฟสดขายนะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ขายครับ
เดี๋ยวรอหน้าท่องเที่ยว
อันนี้เขาก็มีมอเตอร์ไซค์เล็กให้เรายืมด้วยแหละ <laughs> เพราะว่าบนนี้ถนนมันแคบเนาะพอเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่บางทีมันไม่ได้คล่องตัวเนาะก็เลยอยากจะใช้มอเตอร์ไซค์เล็กขับเล่นแถวๆนี้เขาก็มีให้ยืมบริการด้วยนะอากาศดีมากเลยวัดอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดภูทับเบิกกัน <laughs> อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นรถเกียร์ออโต้ <laughs> ลงเขาก็ต้องระวังหน่อยเกียร์ออโต้เนาะมันไม่มี engine brake ต้องค่อยๆ <laughs> แดดส่องแดดส่อง feel โคตรดีเลย <laughs> โอ้เขาก็ปลูกไร่กะหล่ำปีกันเนาะ <laughs> โอ้เย็นเย็นมากเลยพอเข้าร่มแล้วเนี่ย ไม่ได้ขี่รถเล็กเที่ยวนานแล้ว <laughs> โอ้หูอื้อเลยอ่ะ ชันมาก โอ้ ค่อยๆลงนะเต็ง
ไปลงสิ
ว้าวถึงแล้วหมู่บ้าน ภูทับเบิก โอ้วัดอยู่บนเขาสวยมากเลยอ่ะ feel คล้ายๆหมู่บ้านล่องกล้าเลยนะเนี่ย โอ้ยสวยสวยสวย feel คล้ายๆหมู่บ้านล่องกล้าเลยครับ
อืม ว้าววัด มันวัดตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว <laughs> นั่นน่ะสิ
วนเข้าไปเรื่อยเปื่อยวัดอยู่ตรงโน้น
ไม่ก็นอนนี่ไงเนี่ยนี่ป่ะ วัดอยู่ไหนวัดอยู่ไหน เขาบอกขับไปเรื่อยๆได้เลยเห็นไหม อ๋อ
เอาเร็วๆเร็วๆเลี้ยวนี่ก่อน
บ้านทับเบิกรอ หลบก่อนหลบก่อน <laughs> น้องครับขอโทษนะครับวัดป่าภูทับเบิกไปทาง ขอบคุณครับ <laughs> โอเค ได้ แล้วคนต่างถิ่นก็ต้องถามเขาทางเขานะครับโอ้ยดอกไม้สวยจัง นี่ไงวัดป่าภูทับเบิกสามแยกเลี้ยวขวา
ไกลไกลไกล
ไกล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 
ไกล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 
ไกลไกลไกลอย่าโดดลงหม้อนะไปเลย
เอา
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว ดีจัง อยู่กันแบบง่ายๆ ถึงแล้ววัดป่า
ลงไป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 
500 เมตร วัดป่าภูทับเบิก
ไงนี่
ไม่รู้
ไปเนอะ
มันกลับได้
มันจอดรถ
จุดจอดรถ โอ้โห
อืม
คนมาเยอะจัง รู้แหละว่าเป็นวัดดังนะ แต่ว่าไม่คิดว่าคนจะอยู่เยอะขนาดนี้นะ นี่
คนเยอะ
เย็นนะแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ ที่นี่นี่เขาจะมีหลายโซนนะ แล้วก็จัดเคาน์เจอร์สวยงามมากเลย โซนนี้จะเป็นชื่ออะไรนะพ่อขุนผาเมืองเหรอ โหข้างล่างนั่นสวยจัง มีพญานาคด้วย แล้วก็น้ำพุ อ๋ออันนี้เป็นคาถาบูชาเจ้าปู่พญานาค อ๋อพระศรีสุโธ อ๋อ เราเคยไปมาแล้วที่เชียงคาน
ไม่ใช่เชียงคานค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ หรือนึกชื่อไม่ออกคำชะโนด อ๋อนี่ไงโอ้สร้างเป็นรูปปั้นพญานาคโคตรใหญ่เลย ใหญ่มากใหญ่มาก
ตรงนู้นก็เป็น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นโอ้เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะสร้างกลางป่ากลางเขารู้สึกขลังมากเลย
เอาดีๆนะ
ใช่เราขึ้นไปกันเลย เฮ้ยเขามีปูอะไรด้วย
ว่าไว้ตักบาตรไง
อ๋อ
ไม่รู้
อ่า
ว่า
เออ โอ้ โหข้างบนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้นี่ไงเรามาถึงแล้ว
ขึ้นไม่ได้เลยแค่นี้แหละ
เอาเหรอ เอาไง
ไม่ได้
ก็กลัวอยู่นะ
เกินไปไหมเนี่ย
เราจอดแถวนี้แล้วกัน
เออ
อ่ะ อะไรครับ โอเค คงไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราจอดรถไว้แล้วก็เดินขึ้นมานะครับโอ้ข้างบนนี้ใหญ่โตมากเลยอ่ะ ตอนเขาสร้างนี่ มีรูปปั้นสัตว์ในป่าหิมพานต์ด้วยนะอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วดอกลำโพงนี่หอมมากเลยครับสวยนะ โหนี่เขากำลังสร้างเจดีย์อยู่นะเนี่ย อีกหน่อยที่นี่นี่น่าจะใหญ่ไม่แพ้วัดผาซ่อนแก้วเลยอ่ะ โหพญานาคสององค์นี้ใหญ่มาก โบสถ์ด้านบนโอ้ตรงนี้
เก้าเสียนด้วยนะ
ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ใหญ่โตมากเลยโหมีทางขึ้นไปได้อีก
ชายหาดมันว่างค่ะ
อันนี้ทางที่เราขับขึ้นมาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปเท่าที่เดินขึ้นไปไหวนะ
เดินได้แค่นี้แหละไม่ต้อง
<laughs> เหรอ ทางขึ้นนี่สวยนะ อยากเข้าไปใกล้ๆจัง
จริงๆต้องถอดรองเท้าไงไม่อยากถอด
อ๋อต้องถอดรองเท้าเหรอ
เออบ้าไอ้ขึ้นโอ้โหขึ้นแต่นี้ไม่ถอดรองเท้า
<laughs> เออ
เตะนะจ๊ะ
<laughs>
อ่ะมาทางนี้
อืม อ๋อเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มีแปดเซียน ด้านล่างตรงนั้นน่าจะเป็น อ๋อเป็นรูปปั้นพระ น่าจะเป็นพระอรหันต์นะ
นะพี่ชายมันนั่ง
เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อนนะครับโหถ้าจะมาเดินเที่ยววัดภูทับเบิกเนี่ยต้องมีเวลาเหมือนกันนะเป็นชั่วโมงอะเพราะว่าวัดใหญ่มากครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปพักผ่อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาทั้งวันละตรงนี้เหมือนเป็นลานเศรษฐกิจชุมชนครับ มีลิเกด้วยสงสัยเขาจะมีงานอะไรกันสักอย่างครับ นี่สวัสดีปีใหม่อ๋อ
นี่ป่ะที่เขาเรียก
น่าจะใช่ที่นี่แหละ <laughs> เหมือนเป็นตลาดนัดชุมชน เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันครับอุดหนุนชาวบ้านกัน
ไป
ไก่เขย่าอ๋อไก่เขย่า
อ่ะเดินดิ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
แล้วหรือว่าเป็นตลาดชุมชน อ๋อใช่ครับดูก่อนมีอะไรมั่ง มีผลไม้ด้วย กินแตงโมหน่อยดีกว่า
เออ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งจัดไป เอาแตงโมหน่อยครับ
อ่ะพี่ไทย
ก็ที
ซื้ออะไรอ้วง
ซื้อแตงโมหน่อยครับ
นี่น่ากินด้วย
กำลังเล็งอยู่อยากกินไก่ทอดทับเบิก
ไม่เผ็ดค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งท้องถิ่น
โอ้โหน้ำลายไหล
มาอุดหนุนชุมชนนะครับ อากาศตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับเย็นแบบหนาวเลยแบบรู้สึกได้เลย <laughs>
อะไรอีกล่ะคุณชาย
ซาลาเปามีไส้อะไรบ้างครับ อ๋อหมูใช่ครับอย่างละลูกครับไส้ครีมกับถั่วดำครับ ไม่ต้อง
ได้แล้
ได้ว้าวของกินเพียบ
วไปกินกันเล
ไป
ย ไม่พอใจเอาวะว่างได้ไง นี่นั่งเลยจบ มาช้อปปิ้งอะไรบ้างคะคุณชาย
หลายอย่างครับอุดหนุนชาวบ้านตลาดชุมชนกันไป
อย่ามาพูดว่าอุดหนุนชาวบ้านเธอหิว
อุ ดหนุนตลาดชุมชน
เธอหิว เธอหิว
กลับมานั่งกิน ข้าวเย็น ที่ซื้อที่ตลาดที่ห้องพักครับเป็นระเบียง มองออกไปก็เห็นวิวภูเขานะ เป็นฝั่งอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้าครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากรู้อะไรวันนี้ผมมาวันที่ 25 พค.นะถ้าอยากรู้บรรยากาศในภูทับเบิกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะครับผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ